เรื่องราวดีๆในหนังสือเล่มนี้นะคะคู่มือดูแลพ่อแม่นะคะจาก More of Life Publishing เนี่ยนะคะที่เราจะแจกให้กับคุณผู้ชม 10 ท่านด้วยกันที่ SMS เข้ามาค่ะทาง 4123302 ซึ่งในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีหัวข้อที่น่าสนใจมากนะคะเรื่องของการลดปัญหาระหว่างวัยนะคะระหว่าง
อืม
คุณพ่อคุณแม่กับเราเนี่ยนะคะในนี้ก็มีบอกว่าข้อแรกก็คือขี้เกรงอกเกรงใจนะคะก็ตอนที่แบบอยากทำอะไรบางทีไม่กล้าบอกแต่มันเกิดให้ก่อความเข้าใจผิดซึ่งกันและกันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันบางที
ใช่
อืม
มันเกรงอกเกรงใจอะแต่ไม่กล้าพูดเกรงใจแต่กลับกลายว่าอีกฝ่ายนึงมาหาบอกไม่ยอมบอกฉัน
อืมมันสะสม
อืม
ใช่แต่บางทีก็ต้องเกรงใจอีกฝ่ายแต่คำว่าเกรงใจเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าให้เกรงใจอีกฝ่ายว่าถ้าจะทำอะไรที่ไม่ดี
อื
มันก็มองได้สองมุมเหมือนกันนะคะ
ม ใช่
อย่างที่สองก็คือให้อะไรก็เก็บหรือไม่ก็แจกหมดคือแทนที่จะแบบให้มันมีตรงกลางอะให้นิดหน่อยหรือเก็บน้อยเก็บบ้างหน่อยเก็บบ้างให้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
พี่เป็นบ้าบ้านพี่เป็นปะล่ะ ที่บ้านพี่เนี่ยของเขิงนะเก็บไหมหรือว่าแจกหมดของที่แบบว่าเอ้ยเราใช้แล้วอะไรเงี้ย
เก็บอะไร อ๋อแจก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 เออไม่เอา
แจกไม่เก็บเลยเหรอ แล้วมีทะเลาะกันบ้างไหมอะแบบไอ้เรื่องเนี้ยเฮ้ยแจกทำไมอะไรเงี้ยมีไหมในบ้านอะไม่มี
กะลูก ไม่มีไม่มีก็คือแบบว่าเหมือนกับว่าเราไม่ใช้แล้วเราก็ให้คนอื่นไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมอันนี้ก็เขาเห็นพ้องต้องกันก็ดี
อืม
เออ
ไปเนาะ
ก็ดีนะ
บางทีก็ไม่ให้เราเอาไปขาย
เนี่ยอันนี้คือนิสัยไง
<laughs> เปิดท้ายขาย
เออ
เออ
มันก็ยังมีประโยชน์ใช่ไหมก็ยังเอาเงินมาใช้ในครอบครัวได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ก็ดีนะก็ดีนะอ่ะมาถึงข้อที่3นะคะก็คือในเรื่องของรักคนไกลแต่ไม่รักคนใกล้บางทีคนใกล้ตัวเราลืมอ่ะเราไม่ใส่ใจอ่ะเราไปแคร์คนอื่น
เออ เป็นแค่คนที่อยู่ไกล
อืม
สายตาคนอื่นชาวบ้านประชาชนแต่กับกลายคนใกล้ๆตัวกับ
กว่า
ก็ดีกว่าคนกันเองเนี่ยเดี๋ยวก็เข้าใจฉันเองเดี๋ยวก็ใช้งานยังไงก็ได้อย่างเงี้ยอันนี้ก็
เออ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 
อืม
ไม่ถูกต้องนะคะมาอีกข้อหนึ่งลูกคอยกำกับทุกเรื่องนะอันนี้คือยุคสมัยมันเปลี่ยนไปหลังๆนี่ลูกเป็นตัวสั่งค่ะ
อืม อืม
จะเอานู่นทีวีแบบนี้ทีวีแบบนี้ไม่ได้ตู้เย็นต้องแบบนี้กับกลาย
อืม
โดยที่
อืม
ว่ากฎ
ไม่ถามจิตใจคนอื่นก่อนเลยเนาะอะไร
อ
พ่อแม่ก็
เงี้ย
ืม
ไม่รู้ว่าจะมีแบบว่าพลังจ่ายแค่ไหนอะไรยังไงแต่ลูก
เออว่าพ่อแม่
อ๋อ
อยากได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ตามยุคตามสมัยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นมาถึงข้อสุดท้ายข้อ5ส่วนใหญ่พ่อแม่เป็นหวงสมบัติ
อืม หรือคนเฒ่าคนแก่ชอบเงี้ยห่วงสมบัติ
ลูกก็แบบว่า
อืม
พ่อกับแม่พี่เป็นบ้างพี่
ไม่
ไม่เป็น
แจง เหรอ
อืมอ๋อแม่พี่เป็นคือขยะเต็มบ้านเลย
บ้านผมมี
ห่วงเก็บไว้
หวงคือโอ้โหนี่คือลูกคนนี้ไม่เอาแล้ว
โซฟาเนี่ ยกี่ตัวอันเก่าอันใหม่
ลูกคนนี้ก็ขนกลับบ้านลูกคนนี้ไม่ขนกลับคือเหมือนว่าเก็บไว้อย่างนั้นแหละ
พยักหน้า
เก็บไว้ไม่ให้ใครด้วยแล้วก็ไม่ได้เอามาใช้อะไรด้วย
เออไม่ไม่ใคร ไม่ได้เอาไปใช้ด้วย
เป็นกันเยอะ
จนแกเสียชีวิตเนี่ย
อะไร
บ้านดิฉัน
ทำไม
เมาแม่ตัวเองหน่อยพ่อ
เออว่า
ขอโทษนะทีวีจอแบนคุณพ่อค่ะพ่อจะมี2เครื่องติดกันทำไมคะ
ติดอย่างเงี้ยเหรอ
คือผมมีคอนโดไงแล้วผมก็มีบ้านอีกหลังไง
เออ
แล้วทีวีแกก็มีในห้องนอนแกด้วยนะ
เออ
แล้ว
ตอนนี้เกิดกลายว่าทีวี51นิ้วในบ้านเนี่ย2เครื่องวางติดกันเพื่อ
ไม่บุ๋มเขาเหมือนว่าจะบอกบุ๋มในไหนว่าเขาอยากได้จอใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
เออ
ก็บอกมาสิหนูจะได้ซื้อหนังกลางแปลงมาวาง
เออ
จะได้จบๆไม่ใช่เอาทีวีหนูไปวางกันอย่างนั้นคู่กันเพื่ออะไร
เออ แล้วดูช่องเดียวกันป่ะ
ฮะ
ดูช่องเปิดพร้อมกันเปิดพร้อมกันเลย
ไม่รู้ เปิดสลับ
อ๋อเหรอ
มีความสุขมากแล้วโซฟาที่คอนโดบุก ยกถามลูกสักคำไหมว่าลูกให้หรือเปล่า
เออ
เออขอไปเลยเอาไปยกไปเลยเหรอ
เออเป็นมันก็เป็น
คนเก๋เนาะ
เออเห็นไหมเออแสดงว่าเป็นกันทุกบ้าน
ไอ้เกะกะโอ้ยเกะกะวางทำไมล่ะไอเรานึกว่าจะเก็บให้เราขนกลับบ้านตัวเอง
อืม
เนี่ยเหมือนกันหมดเลยคนเฒ่าคนแก่จะเป็นเงี้ย
ไอเรานึกว่าเก็บ ไอเราเออ
จริง เออ
แต่เราต้องเข้าใจเขานะ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ได้แล้วคนแก่ที่ใจน้อย
ใช่ไม่ได้แล้วยิ่งฮะรู้ว่าเอาไปให้ใครนะ
อืม
ซึ่งแบบก็พังไม่พังแหล่แล้วอะไปให้ใครไม่
อืม
โกรธ
ได้
โกรธ
มึงจะให้ทำไมเดี๋ยวกูก็ให้คนอื่นมาซ่อมอะไรอย่างเงี้ย
เออนะคะ
เหมือนตู้เย็นยายไว้ซ่อม
จริงๆ แสดงว่าข้อความที่ในหนังสือเล่มนี้นี่เขาก็ประมวลมาดีเลยนะว่า
ดี
อ่า
แต่ละครอบครัวมีอะไรยังไงกันบ้างที่คล้ายๆกันนะคะอ่านแล้วต้องโดนใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะคะแต่ต้องถามคู่แม่ลูกคู่นี้ค่ะว่า
นะเนี่ยหนังสือเล่มเนี้ย ใช่ครับ
ภูมิใจอะไรในตัวกันและกันบ้าง
ภูมิใจเหรอคะภูมิใจที่
เอาพี่ก่อนพี่ก่อนนะ
อืม
ภูมิใจที่เขาเป็นเด็กที่ไม่ค่อยดื้อ
อืม
ก็เชื่อฟัง
อืม
แล้วก็อาจจะดื้อเงียบเรื่องส่วนตัวของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็หนึ่งอะไรที่แม่ไม่ชอบเขาก็จะแบบว่าพยายามไม่ให้แม่รู้ไม่เห็นไม่ให้แม่คือทำก็คือรักษาน้ำใจเรา
อืม
อืมอืมอืม
ไอ้เรื่องมีแฟนเนี่ยมันมีอยู่แล้วล่ะแต่เขารู้ว่าแม่ไม่ชอบก็พยายามอะไรอย่างเงี้ยไอ้
อืม
อืม
เรื่องบางทีคำพูดไหนที่จะพูดออกมาแล้วทำให้แม่รู้สึกไม่ดีเขาก็จะหลีกเลี่ยง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แคร์มากนะจริงๆแล้วคือแคร์มากแหละ
ก็ ก็มีความก็ขอบใจเขาในสิ่งที่ตรงนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่อยากจะให้น้องเรียนถึงไหนอะ
ถึงไหนเหรอ
มาอย่างคือเขาจบ็ปริญญาตรีจะให้ต่อโทไหมอะไรไหม
ก แล้วแต่เขาเลยลูกพี่แม่บอกแล้วว่าแม่ไม่มีอะไรให้เลยนะลูกนะนอกจากความรู้อะไรอย่างเงี้ยนอกจากความรู้แม่บอกแล้วเรียนไม่เก่งไม่เป็นไรขอให้หนูเรียนจบ
อ๋อ อืมนอกจากการศึกษา
อืม
อืม
ขอให้หนูเรียนจบหรือ
จบแน่
มีใบปริญญาตรีขึ้นมามีใบอะไรขึ้นมาการันตีว่าหนูเรียนจบสามารถไปสมัครงานได้
เออ อืมอยากให้เขามีอนาคตยาวๆใช่ไหมคะ
ถูกไหม ใช่ ใช่
อืม
อ่า
จำไว้นะลูกนะเรียนไม่จบเนี่ยหางานยาก
อืม
ถูก
แต่ไม่เก่งไม่เป็นไรแต่ต้องจบ
เออ
ล่ะค่ะแล้ว
อืม
น้องนีน่าล่ะคะ
ภูมิใจที่แม่เป็นคนขยันขยันทำงานมาก
ใช่ใช่อันนี้พี่ก็เห็นด้วย
เนี่ยมารายการเนี่ย500ยังมาเลย500
แบบบางที
อืมจริงค่ะ
ไม่ถูกเงิน
บางทีไปโชว์ตัว2-3 พันเนี่ยก็ไปสุพรรณบุรีไกลๆเงี้ยแม่ก็ไปใช่
อืมก็นั่นน่ะสิแล้วอืม
อืม
ขยันขยันเชื่อว่าพ่อแม่เขาเหมือนเป็นฮีโร่คนหนึ่งเหมือนเขาขยันมากขยันหาตังค์ขยัน
ค่ะพวกเราก็ พวกเราก็แนวเดียวกันค่ะ
เดี๋ยวเดียวกัน
สบู่ก้อนก็วิ่งกันแล้วค่ะ
อืม
ใช่
และอีกอย่างหนึ่งนะที่พี่เห็นนะในตัวผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคนใจดี
ถูกต้อง
แม่ใจดีมากค่ะ
เป็นคนใจดีคนใจดีแล้วแบบชอบช่วยเหลือคน
อืม
ช่วยจนตัวเองเดือดร้อน
ใช่ค่ะถูกต้องอ่ะไอ้ถูกเลยฮะ
ใช่ไหม
ชอบ
เออเออ
อืม
เดินเดือดร้อน
ไม่พี่เป็นคนที่แบบว่าเราเคยจนไง
อืม
เพราะความจนของเราเรามันคนที่เอ่ยปากกับเราเนี่ย แสดงว่าเขาก็ต้องเดือดร้อนแต่พี่ไม่ได้ว่าขอหมื่นให้หมื่นนะ
อืม อืม
อะไรไม่ใช่อย่างขนาดนั้นอะ
แต่ก็
ก็
แต่ก็เอาไปคุณไปเรามี5,000นะคุณเอาไป2,000
ให้
เออ
แล้วคุณเอาไป1,000คืออย่างน้อยเขาก็ยังได้เงินกลับไปบ้าง
เออ
คือคนเขาต้องไม่หน้าด้านมาขอเราหรอกแสดงว่าเขาต้องหนักจริงๆเขาถึงมาขอเราอะไร
อืมอืม
แม่ให้จนบางทีไม่มีเงินติดตัวเลย
อย่างเงี้ย
ก็
อะไร
อยู่20 บาท
มัน ไม่แต่บางทีเราคิดถึงตอนเราจนเนี่ยมันอาจจะคุยคิดคนละแบบอะ
อืม จนถึงขนาดเอกชัยศรีวิชัยแต่งเพลงให้เขาเพลงหนึ่ง
จริงป่ะ
พี่คนนี้นั้นมีแต่ห้อยแต่ว่าจริงๆนะ
เออ
ชีไม่เคยปฏิเสธ
นะ
อ๋อว่ากันได้
อะไรจะขนาดนี้เป็นต้นอ้าวละอยากจะให้พี่แต่เนี่ยช่วยบอกให้กำลังใจนะคะคุณแม่ทั้งหลายที่กำลังมีลูกสาวโตๆอย่างเงี้ยบอกให้กำลังใจ
ที่มีลูกวัยแบบเนี้ย
ก็อยากให้ทุกคนนะคะคือคนเป็นแม่เนี่ยบอกแล้วว่าลูกผิดลูกถูกยังไงการให้อภัยเนี่ยมีอยู่ในตัวแม่อยู่แล้ว
กันหน่อย
อืม
อืม
นะคะมีอยู่ในตัวแม่ทุกคนอยู่แล้วแต่นี่หน้าที่ของลูกว่าจะทำยังไง แม่เคยสอนเขาว่าลูกทำให้แม่ร้องไห้เนี่ยรู้ไหมได้บาปที่สุด
อืม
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 หนูจะสร้างโบสถ์สร้างวิหารอะไรก็ได้แต่ทำให้แม่เสียใจทำให้แม่แบบ ต้องเป็นอะไรไปหรือคิดมากเรื่องลูกเนี่ยหนูจะบาปนะลูกนะ
อืม
ทำอะไรก็ได้ ให้แม่มีความสุข
อืม
นะคะอะไรก็ได้ลูกที่คิดว่าพูดออกมาทำออกมาแล้วเขามีความสุขทำไปเลยค่ะนั่นนะทุกอย่างนั่นคือสิ่งประเสริฐ จะทำให้ทุกอย่างในชีวิตหนูเนี่ยก้าวไกลเจริญ
เจริญ
อืม
จะบอกเขาอย่างนี้ตลอดเลยนะคะไม่ต้องเอาเงินทองมาถึงแม่เอาเงินให้ไม่ให้ไม่เป็นไรลูก
อืม
จริง
ขออย่างเดียวว่ามีความรักให้แม่นะคะ
อุ้ยตายแม่ดิฉันพูดอย่างนี้มันก็ดี
อ่ะลูกนี่คือ
แม่ แม่บอกเอาตังค์
ทั้งยัง
จริงนะลูกผิดลูกถูกนะคำว่าแล้วอวยพรของแม่เนี่ยยิ่งเหนือกว่าสิ่งใดในโลกพร
พอนะเนาะ
ใช่
เนี่ย
ค่ะ
พรนี่ยิ่งเหนือกว่าอย่างอื่นอีกเขาบอกแล้วว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็คืออยู่ในบ้าน
อืม
อืมแม่นี่แหละพ่อกับแม่นี่แหละ
แม่พ่อกับแม่นี่แหละ
จริงเป็นพระที่ประเสริฐที่สุดแล้วค่ะนะคะวันนี้เราได้
นะคะ
ทั้งเสียงหัวเราะรอยยิ้ม
แต่ถ้าคิดว่าจะไม่ได้สาระได้ค่ะ
ได้สาระแน่นอนนะคะได้เสียงหัวเราะรอยยิ้มและสาระและความอบอุ่นในหัวใจนะคะจากแม่ลูกคู่นี้นะคะน้องนีน่านะคะกับพี่แตนราตรีของเรานั่นเองขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อืม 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 กราบขอบคุณอย่างสูงพี่มาอีกนะเพราะว่าเรื่องพี่เยอะหนูชอบ
ค่ะ แม่ก็ไม่มีอะไรจะให้นอกจากมาลัยลูกจ้ะ
เออ
ไม่ใช่มันต้องให้เราสิคะ
อ๋อเราต้องให้เราลืมไปแล้วลูก
ไม่หาได้อีกอะชอบจริงเลยนะ
เดี๋ยวเอามาอีกนะพี่ชอบอ่ะ
นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะทุกๆวันจันทร์ค่ะตอนเที่ยงนะคะถึงเที่ยงครึ่งและก็มีเวลา
เออ
Rerun ของเราด้วยทุกๆวันพุธและวันศุกร์ค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเราพบกันใหม่นะคะในครั้งต่อไปวันนี้เราทั้ง4คนลาพร้อมๆกันเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณและ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะ